ช่วงแรกนะคะผิวเราแบบแดงลอกหนักมากเลยค่ะแล้วก็มีสิวอุดตันขึ้นมาเต็มเลยค่ะซึ่งเราก็ตั้งใจว่าถ้าลองแล้วแพ้เนี่ยเราก็จะไม่หยิบมาแนะนำนะคะแต่ปรากฏว่าหลังใช้เนี่ยสภาพผิวดีขึ้นเกินคาดมากๆเลยค่ะแล้วก็เรื่องสิวต่างๆเองก็ดีขึ้นแบบเห็นชัดเจนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะมิกจริงค่ะช่วงที่ผ่านมาเราเจอปัญหาผิวหนักมากเลยค่ะเพราะว่าเราแพ้ Skincare ที่มีเรตินอลตัวหนึ่งนะคะช่วงแรกนะคะผิวเราแบบแดงลอกหนักมากเลยค่ะแล้วก็มีสิวอุดตันขึ้นมาเต็มเลยค่ะตอนนั้นเนี่ยเราเครียดมากเลยค่ะแล้วก็อยากจะหา Skincare ที่มีความอ่อนโยนจริงๆนะคะเพราะว่าไม่อยากให้ผิวเนี่ยอ่อนแอไปมากกว่านี้แล้วค่ะแล้วตอนนั้นทางแบรนด์ Dr.D ซึ่งเป็นแบรนด์ที่คิดค้นโดยคุณหมอเนี่ยได้ติดต่อเรามาพอดีนะคะเราก็เลยลองไปหาข้อมูลเกี่ยวกับทางแบรนด์แล้วก็ผลิตภัณฑ์ดูค่ะเราก็พบว่าทางแบรนด์เนี่ยมีผลวิจัยรองรับนะคะแล้วก็ผลิตในโรงงานที่ได้รับมาตรฐานรวมไปถึงผ่านการทดสอบ Dermatology Test โดยแพทย์ผิวหนังนะคะมีความน่าเชื่อถือแล้วก็ส่วนผสมเนี่ยมีความอ่อนโยนคนผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้ค่ะรวมไปถึงช่วยเรื่องสิวต่างๆได้ดีด้วยเราก็เลยตกลงลองใช้ผลิตภัณฑ์ของทางแบรนด์ดูค่ะซึ่งตอนนี้เราก็ลองใช้มาได้ประมาณ10วันแล้วนะคะและหยิบมาแชร์กับเพื่อนๆในวันนี้ค่ะทั้งหมดเนี่ยเป็นผลลัพธ์จากการใช้จริงทั้งหมดเลยนะคะดีไม่ดีไงเราก็จะบอกเพื่อนๆตามตรงแน่นอนค่ะก็ผลลัพธ์จะเป็นยังไงบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันได้เลยค่ะสำหรับ Skincare ที่เราลองใช้เนี่ยก็คือเซตนี้ทั้งหมดเลยนะคะโดยระหว่างลองใช้เราได้หยุดใช้ Skincare อื่นๆทั้งหมดนะคะก็คือใช้แค่เซตนี้เซตเดียวเท่านั้นทั้งเช้าแล้วก็เย็นนะคะตลอดช่วงที่ผ่านมาเพื่อเก็บผลการใช้จริงค่ะสำหรับจุดเด่นของทางแบรนด์ก็คือผ่านการทดสอบจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านผิวหนังนะคะแล้วก็ปราศจากจากสารอันตราย 9 ชนิดด้วยกันค่ะอาทิเช่นแอลกอฮอล์สีสารประหลอดสารตะกั่วไฮโดรควิโนนสเตียรอยด์ mineral oil พาราเบนซิลิโคนเป็นต้นค่ะแล้วก็ใช้สารสกัดพรีเมียมจากต่างประเทศ 100% ถึง 11 ชนิดเลยนะคะเช่นจากญี่ปุ่นเกาหลีแล้วก็ฝรั่งเศสเป็นต้นค่ะและตอนนี้ผลิตภัณฑ์ของทางแบรนด์เนี่ยก็มีรีวิวจากผู้ใช้จริงกว่าพันรายเลยนะคะที่บอกว่าใช้แล้วสิวดีขึ้นค่ะโดยผลิตภัณฑ์ทั้งหมดมาในราคาที่จับต้องได้นะคะแล้วก็สามารถสั่งซื้อได้ง่ายในไทยค่ะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์กันบ้างนะคะตัวแรกได้แก่มูสล้างหน้าลดสิวตัวนี้ค่ะเป็นโฟมล้างหน้าเนื้อมูสที่ใช้สารสกัดนำเข้าจากเกาหลีค่ะส่วนผสมที่เด่นๆเลยก็คือ B9 Vitapro ค่ะที่ช่วยลดสาเหตุการเกิดสิวได้ถึง 83% เลยนะคะแล้วก็ไม่มีสารชำระล้างอย่างพวก SLS แล้วก็สบู่ต่างๆด้วยค่ะรวมไปถึงใช้นวัตกรรม Micellar Technology ด้วยนะคะซึ่งเปรียบเสมือนเครื่องดูดฝุ่นนำสิ่งสกปรกออกจากผิวค่ะช่วยลดการอุดตันของสิวได้ค่ะที่สำคัญค่า pH ของเขาเนี่ยอยู่ที่ 5.5 นะคะ ซึ่งเป็นค่า pH ที่เหมาะกับผิวค่ะ สามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิวเลยค่ะสำหรับตัวนี้เนี่ยเป็นโฟมแบบที่เราชอบเลยค่ะ คือกดแล้วมีฟองออกมาให้นะคะ ซึ่งฟองเขาเนี่ยมีความนุ่มค่ะ แล้วก็ตอนนวดบนหน้ารู้สึกสบายผิวมากๆเลย รวมไปถึงช่วยลดการเสียดสีกับผิวได้ดีด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยหลังล้างเนี่ยหน้าไม่แห้งเอียดด้วยค่ะ มีหลายคนเข้าใจผิดว่าถ้าหลังล้างหน้าแล้วผิวแห้งเอียดเนี่ยคือดี ซึ่งจริงๆไม่ใช่นะคะ ถ้าผิวแห้งเอียดจนเกินไปจะทำให้ผิวแห้งแล้วก็ทำให้ผิวผลิตน้ำมันมากขึ้นแทนค่ะ เพราะฉะนั้นการคง balance ระหว่างน้ำแล้วก็น้ำมันในผิวให้พอดีเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆค่ะ หลังจากล้างหน้าเสร็จเราก็จะแต้มบริเวณที่มีสิวด้วยตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ดีมากๆเลยค่ะ เป็นเจลแต้มสิวที่ใช้แล้วเห็นผลชัดเจนตัวหนึ่งสำหรับเราเลยค่ะ คือคำเคลมเขาบอกว่าช่วยทำให้สิวยุบลงภายใน 24 ชั่วโมงหลังใช้นะคะ ซึ่งส่วนตัวบอกตามตรงว่าเราไม่ได้เชื่อเท่าไหร่นะคะในตอนแรก เพราะว่าถ้าสิวยุบเร็วขนาดนั้นเนี่ยมันก็ต้องแรงในระดับหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วก็อาจจะทำให้ผิวแสบได้ ซึ่งอย่างที่บอกว่าผิวเราแพ้อยู่ใช่ไหมคะ ปรากฏว่าหลังจากลองใช้วันแรกเนี่ย ก็คือผิวเนี่ยไม่แสบอะไรเลยนะคะ ไม่แพ้อะไรเลย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยสิวยุบลงจริงค่ะเพราะว่าเขามีส่วนผสมที่ช่วยฆ่าเชื้อสิวได้โดยตรงนะคะ อย่าง Silver Nano Sebastop เป็นต้นค่ะ ซึ่งมีประสิทธิภาพแล้วก็อ่อนโยนนะคะ แล้วก็มี BHA ที่ช่วยผลัดเซลล์ผิวช่วยลดการอุดตันของสิวได้ด้วยค่ะสำหรับตัวนี้ใช้ทาแค่เฉพาะบริเวณที่มีสิวเท่านั้นนะคะ แล้วก็สิวต่างๆจะยุบเร็วมากค่ะ ยิ่งโดยเฉพาะสิวเล็กๆจะเห็นผลเร็วมากค่ะ ส่วนสิวใหญ่ๆเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ แต่ก็เห็นผลเช่นกันค่ะใครที่มีปัญหาสิวอยู่ตัวนี้แนะนำมากๆเลยค่ะ หลังจากที่เราแต้มสิวด้วยเจลตัวนี้แล้ว เราก็จะทาเซรั่มลดสิวตัวนี้ต่อค่ะ ตัวนี้ก็ดีมากๆเช่นกันค่ะ คือเขามีส่วนผสมที่ช่วยฆ่าเชื้อสิวได้ทุกชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิวอักเสบ สิวอุดตัน สิวผด สิวเรื้อรังเป็นต้นค่ะ รวมไปถึงช่วยลดการอักเสบรอยดำรอยแดงต่างๆได้ด้วยค่ะ แล้วก็ถ้าใช้อย่างต่อเนื่องเนี่ย นอกจากจะช่วยรักษาสิวที่มีอยู่แล้วเนี่ย เขาก็ยังช่วยป้องกันไม่ให้เกิดสิวขึ้นใหม่ได้ด้วยค่ะ เราลองเช็คส่วนผสมของตัวนี้แล้วมีหลายตัวที่น่าสนใจมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Zinc PCA ที่ช่วยยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้เกิดสิว รวมไปถึงช่วยลดการอักเสบ แล้วก็ลดความมันต่างๆได้ด้วยค่ะ รวมไปถึงมีไนอาซินาไมด์ที่ช่วยลดความมันเช่นกัน แล้วก็กระชับรูขุมขน รวมไปถึงลดรอยต่างๆได้ด้วยค่ะ แล้วก็มีอนุพันธ์ของ Azelaic Acid ที่ช่วยยับยั้งเชื้อที่ทำให้เกิดสิวนะคะ แล้วก็ช่วยลดความมันลดรอยต่างๆได้เช่นกันค่ะแล้วก็มีซิก้าหรือว่าสารสกัดจากใบบัวบกที่ช่วยลดการอักเสบต่างๆได้ดีค่ะ แล้วก็มี White Strawberry Extract หรือว่าสารสกัดจากสตรอเบอรี่ขาวญี่ปุ่นนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของความกระจ่างใส แล้วก็ช่วยลดรอยต่างๆได้ดีเช่นกันค่ะสำหรับเนื้อเขาจะเป็นน้ำใสๆนะคะ มีความชุ่มชื้นแล้วก็ซึมเข้าสู่ผิวได้เร็วค่ะ ที่สำคัญเลยก็คือระหว่างใช้เราไม่มีอาการแสบผิวหรือว่าแพ้อะไรเลยนะคะ อย่างที่บอกว่าก่อนใช้เนี่ยผิวเราอ่อนแอ มากๆเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าหลังใช้ตัวนี้เนี่ยผิวเราแข็งแรงขึ้นค่ะ เป็นอีกตัวที่แนะนำมากๆเช่นกันค่ะ แล้วก็ส่วนตัวเราตั้งใจอยากซื้อซ้ำด้วยค่ะ หลังใช้เซรั่มเสร็จแล้วก็จะใช้มอยเจอไรเซอร์เสริม barrier ผิวแล้วก็ลดรอยสิวตัวนี้ค่ะ อย่างที่บอกเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขามีส่วนผสมที่ช่วยทำให้เกราะป้องกันผิวหรือว่า barrier ผิวเนี่ยแข็งแรงขึ้นค่ะ อย่างพวก ceramide แล้วก็สเต็มเซลล์จากองุ่นเป็นต้นนะคะ ซึ่งเมื่อผิวเราแข็งแรงขึ้นเนี่ยปัญหาผิวต่างๆก็จะลดลงค่ะ นอกจากทำให้ barrier ผิวแข็งแรงแล้วเนี่ยตัวสเต็มเซลล์จากองุ่นเนี่ยยังช่วยปรับสีผิวให้ดูสม่ำเสมอขึ้นด้วยค่ะไปถึงในเรื่องของความชุ่มชื้นเองเขาก็ดีเช่นกันนะคะ เพราะว่ามีส่วนผสมของไฮยาลูรอนถึง 8 โมเลกุลด้วยกันค่ะ แต่ว่าไม่ต้องกลัวเรื่องอุดตันนะคะ เพราะว่าเขาไม่หนักผิวแล้วก็ไม่มีส่วนผสมที่ทำให้เกิดการอุดตันด้วยค่ะสำหรับเนื้อเขาจะเป็นแบบเจลครีมนะคะ ซึ่งสามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิวเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผิวแห้ง ผิวมัน ผิวผสม ผิวแพ้ง่าย ผิวอะไรก็ใช้ได้หมดนะคะ แล้วก็เนื้อเขาเนี่ยไม่หนักนะคะ แต่ว่าให้ความชุ่มชื้นได้ดี แล้วก็เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยก็ไม่ทิ้งความเหนียวเหนอะหนะให้กับผิวด้วยค่ะ คิดว่าเพื่อนน่าจะอยากชมผลหลังใช้กันแล้วใช่ไหมคะ ซึ่งเราได้ถ่ายผิวทั้งก่อนแล้วก็หลังใช้ไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ไปชมกันได้เลยค่ะ อย่างที่เห็นเลยนะคะว่าผิวดีขึ้นค่อนข้างมากเลยค่ะ ซึ่งเราลองวิเคราะห์ดูแล้วคิดว่าเป็นเพราะส่วนผสมที่เขาตอบโจทย์ในเรื่องของปัญหาสิวแล้วก็ผิวแพ้ง่ายพอดีนะคะไปถึงส่วนผสมเนี่ยก็มีความอ่อนโยนมากๆทำให้สิวแล้วก็ผิวเนี่ยมันไม่แดงเห่อหรือว่ามีปัญหาเพิ่มขึ้นไปกว่าเดิมนะคะทำให้ผิวเนี่ยค่อยๆกลับมาแข็งแรงตามเดิมค่ะและคิดว่า Skincare ของ Dr.D นี้นะเหมาะกับคนที่มีปัญหาสิวแล้วก็ผิวต่างๆมากๆเลยค่ะสำหรับรายละเอียดผลิตภัณฑ์ทั้งหมดเราจะใส่ไว้ให้ใต้คลิปด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจลองเปิดอ่านกันดูได้ค่ะ แล้วก็ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมตรงไหนยังไงเนี่ยก็ทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ได้นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆที่กำลังมองหา Skincare ที่ช่วยเรื่องสิวต่างๆได้นะคะ ถ้าใครสนใจลองเช็คกันดูได้ค่ะ แล้วก็ถ้าใครเคยใช้เนี่ยมาคอมเมนต์บอกกันได้เช่นกันนะคะ หวังว่าคลิปนี้เนี่ยเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้เราก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย